สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ทุกคนนะคะ วันนี้ตอนนี้สาวดำอยู่ที่สวนธรรมค่ะ มาบอก FC นะคะว่า เลขพ่อปู่ของเราได้แล้วนะคะ ท่านได้แล้วแล้วก็ พากันรีบซื้อนะคะ พากันรีบซื้อนะคะท่านจะซื้อ ยังไงก็ขอให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ด้วยนะคะเผื่อเราได้รางวัลที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม นะคะ เพราะว่า จะได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ว่าจะเป็นใครเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดวงบุญบารมีทุกคนไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม ค่ะสาวดำก็พูดอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ขอย้ำนะคะว่าเลข ต้องซื้อบนซื้อล่างพูดให้ชัดเจนเลยนะคะ ซื้อบนซื้อล่างท่านผู้ชมเอ้ย ให้ซื้อบนซื้อล่างแล้วก็ไปกลับด้วยค่ะ นะคะ ไปกลับนะคะไปกลับด้วยไปกลับด้วยแล้วก็ให้ซื้อบนซื้อล่างด้วยนะคะเลขพ่อปู่ไม่ได้หลายหางนะคะท่านผู้ชม นะคะก็คือ สามตัวหางหนึ่งสองตัวหางหนึ่งเราก็ซื้อมันทั้งบนทั้งล่างแหละกันเหมือนเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยอ่านคอมเมนต์เราเสียอกเสียใจแทน นะคะ เสียอกเสียใจแทนนะท่านผู้ชม มีแต่พากันซื้อข้างบน พ่อปู่บอกข้างบนพ่อปู่ท่านก็บอกข้างบนแต่เราก็ต้องใช้ วิจารณญาณในการรับชมใช้สติปัญญาสาวดำก็ย้ำว่าต้องใช้สติปัญญานะคะ ถ้าเราซื้ออันอื่นเนี่ยเราซื้อ เยอะได้นะคะเลขพ่อปู่นี่ ถือว่าแม่นมากเลยทีเดียวนะคะ ท่านก็ให้ ทั้งไอ้ท่านก็ให้บนมันออกล่างก็ได้นะคะแล้วท่านก็ให้ล่างมันออกบนก็ได้นะคะเราก็ต้อง มีสติปัญญานะคะที่เราจะต้อง ก็ต้องปรับลดค่ะท่านผู้ชม จ้ะนะคะ ก็เลขพ่อปู่ท่านให้มาแล้วนะคะงวดประจำวันที่30ธันวาคม2564พ่อปู่ท่านให้มาแล้ว825หางเดียวนะคะ เลขล่างท่านให้03ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ได้มาแล้วนะคะแล้วก็วัตถุมงคลนะคะ ถ้าใคร นะคะมีบุญบารมีก็จะได้นะคะเพราะว่าพ่อปู่ท่านทำพิธี สวดยัดให้เต็มที่เลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าสาวดำนั้นไม่ได้ถ่ายเอาหมดนะคะเพราะว่า ไม่ได้ถ่ายเอาหมดเพราะว่ามันจะยาวเกินนะคะเพราะว่าพ่อปู่บอกว่าให้ลูกหลานเอาไว้ไปกราบไหว้บูชาแล้วจะมีโชคมีลาภแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะคะทุกอย่างท่าน บอกว่าให้สาวดำ ให้ FC สาวดำบูชาไป900 99 บาททุกอย่างค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นตะกรุด นะคะตะกรุด ก็ยังเหลือยังมีนะคะพ่อปู่ก็ท่านบอกว่าทำให้ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะพ่อปู่ท่าน ให้ทุกๆคนบูชานะคะเพื่อที่จะได้นำปัจจัยนั้นนะคะไปสร้างฐานพระเจ้าใหญ่ ฐานพระเจ้าใหญ่องค์ทองศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำนาคาค่ะท่านผู้ชมนะคะวัดที่เราช่วยกันสร้างมาจนแล้วเสร็จนะคะ จนแล้วเสร็จทีนี้ใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะสาวดำอโหสิกรรมให้อภัยด้วยใจอันสะอาดและบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นใครค่ะสาวดำไม่เคยถือโทษโกรธใครนะคะแล้วก็ ร่างพ่อปู่นะคะก็คือพ่อปู่388พระอาจารย์นะคะท่านก็ไม่เคยเอาอะไรเลยสักอย่างนะคะเพราะพ่อปู่ท่านให้ พระอาจารย์กับพระหลานเนี่ยนะคะคือท่านไม่เคยเอา ปัจจัยเอาไปซื้ออะไรมาเป็นสมบัติของท่านนะคะท่านก็จะมีแต่เป็นวัตถุมงคลเอ่ยแล้วก็แจกข้าวสารอาหารแห้งต้องแจกทานเพื่อเป็นทานบารมีตามที่พ่อปู่ศรีสุโธท่านบอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ นะคะท่านไม่เคยเอาเงิน ทำบุญอะไรเนี่ยมาใช้เป็นอะไรเป็นการส่วนตัวนะคะท่านผู้ชมส่วนใครจะอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะสาวดำก็ ทุกๆคนที่เป็น FC สาวดำก็คงจะรู้นะสาวดำอโหสิกรรมและให้อภัย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะใครจะเล็กจะใหญ่จะอะไรก็แล้วแต่ค่ะหมายถึงว่า จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรสาวดำก็มีหน้าที่อโหสิกรรมและให้อภัยนะคะ ก็จะมีจิตใจสงสารเขามากกว่าสาวดำนะคะ สงสารเขาที่เขาจิตใจยัง เขายังจิตใจหมกมุ่นนะคะยังจิตใจหมกมุ่นกับสิ่งต่างๆนะคะก็อยากจะให้เขาเห็นแสงสว่าง เห็นธรรมะนะคะอย่าไปพูดเรื่องคนอื่นอย่าไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นอย่าไปนินทากาเลคนอื่นให้ร้ายคนอื่น ทำแบบนั้นนะจะทำทำไมคะมันก็ไม่ดีนะคะเราดูตัวเรานะคะดูตัวเราค่ะว่าเราเนี่ยอยู่ดีไหมสบายไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม นะคะตามที่พ่อปู่ ศรีสุโธท่านได้มีความเมตตานะคะเพื่อสอนลงมาสอนธรรมะเนี่ยค่ะคิดดูค่ะแล้วก็จะเป็นพ่อปู่ศรีสุโธ ช่องนี้ช่องแรกและช่องเดียวเท่านั้นนะคะที่ท่านลงประทับร่าง แล้วท่านก็มาให้ธรรมะ เวลาท่านประทับร่างและเวลากับท่านไม่ประทับร่างว่าเสียงยังไงท่านก็จำไม่ได้อยู่แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะคือของจริงของแท้นะคะเพราะฉะนั้นก็อ่านคอมเมนต์ก็ขอให้มีความสุขนะคะอย่าลืมนะคะงวดนี้ท่านให้มาแล้วก็คือ825เลขล่าง03จำไว้นะคะ825เลขล่าง03นะคะแล้วที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญก็คือ FC ทุกคนอย่าลืมซื้อลอตเตอรี่ หาซื้อไว้นะคะหาซื้อไว้แล้วก็ถ้าจะซื้อไอ้อย่างอื่นนะคะท่านก็อย่าลืมซื้อ มันก็มีแค่825เราก็ซื้อ828 525แล้วก็03แค่นี้ค่ะแล้วท่านก็ต้องกลับด้วยนะคะแล้วก็ซื้อไปเลยค่ะ ขึ้นต้นไม้แล้วคุณไม่ลงเหรอนะคะขึ้นไป <laughs> ขึ้นบนแล้วคุณต้องลงมาข้างล่างใช่ไหมขึ้นต้นไม้นะอ้าวขึ้นต้นไม้นะถ้าคุณขึ้นไปแล้วนะคุณจะลงไหมคุณก็ต้องลงนะคะ อีกคำหนึ่งก็คือว่าท่านขึ้นต้นไม้ขึ้นไปแล้วถ้าได้กลับไหมคำว่ากลับก็คือลงมาใช่ไหม สาวดำก็บอกเมื่อกี้นี่สาวก็ย้ำสาเหตุที่ย้ำเพราะอะไรนะคะหลายคนค่ะไม่ใช่เฉพาะลูกบุญธรรมนะคะ3งวด37แล้วก็งวดอะไรล่ะไอ้ งวด27น่ะอย่างนั้นนะคะคือท่านขอให้เป็นเลขท่านเข้าเนี่ยบางทีท่านให้บนมันออกมันอาจออกเป็นล่างบางทีท่านให้ล่างมันขึ้นบนอย่าง37ท่านให้ล่างมันก็ขึ้นบนออก037นะคะ แล้วงวดต่อมาท่านให้ อะไรล่ะท่านให้127หรืออะไรนะคะบนอ่ะนะคะมันก็ออก27บนคือมันออกได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมนะคะยังไงก็อยากให้ผิดหวังอีกที่สำคัญสาวดำขอเน้นนะคะวัตถุมงคลพ่อปู่เราได้สวด ยัด เต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ท่านเห็นแล้วนะคลิปที่ลงไปอ่ะนะคะก็มีอยู่เท่านั้นล่ะค่ะ999 บาทก็รีบไอ้นั่นเลยนะคะคือรีบทักรีบจองรีบส่งเงินมานะคะคือทักไปนู่นนะคะทักไปหา พี่ชิโกะนะคะไปหาพี่ชิโกะนะคะแต่ว่าเงินส่งเข้าบัญชีของสาวดำนะคะในธนาคาร กรุงไทยค่ะ22422 060 8141 add ไลน์เข้าไปที่หมายเลขของพี่ชิโกะนะคะ ของพี่ชิโกะนะคะหมายเลข 080 228 1720 นะคะ แล้วก็ให้ส่งมาที่ ให้ส่งเงินมาที่ธนาคารกรุงไทยค่ะ 422 060 8141 ท่านได้ดูคลิปนั้นแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นบุญตานะคะเป็นบุญตาพวกเราเนาะ เดี๋ยวสาวดำจอดแป๊บนึงนะคะก็เดี๋ยวเอาเพราะว่าอย่างนี้แหละค่ะมัน เดี๋ยวนะคะสาวดำนี่นะคะนี่ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ธนาคารนะคะ นี่ค่ะหมายเลขพี่จิโกะคนที่เขาจะส่งสินค้าส่งวัตถุมงคลให้ท่านขอโทษค่ะ ส่งวัตถุมงคลให้ท่านนะคะเนี่ยแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะสาวดำก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะนี่ค่ะวันที่30 ธันวาคมนะคะองค์พ่อศรีสุโธให้มาแล้วกับ825เลขล่าง03ค่ะท่านผู้ชม นะคะ แคปไปเลยค่ะแคปไปเลยค่ะ นะคะ แคปไปเลยนะคะท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะ นี่แหละค่ะ <laughs> ลูกผู้หญิงที่สู้ชีวิตอันนะเอา เนี่ยมาทางนี้เนาะนี่เนาะ เนาะ นี่นะคะ
จบแล้ว
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมนะคะวัตถุมงคลก็หมดนี้แล้วแล้วก็หมดเลยค่ะพ่อปู่สวดอายัด นะคะเพื่อความขลังนะคะเอาไปคล้องคอนะคะ เอาไปคล้องคอ ค่ะ เราไปดูกันนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เห็นนะคะ